วันนี้กลับมาอยู่กับคลิปที่ทุกคนรอคอยมากที่สุด เพราะว่าทุกคนเนี่ยไปให้ความสนใจกับตัวของ Ultra กันแทบทั้งสิ้นใช่ไหม5แต่ว่าเราเนี่ยบอกเลยว่าเราถูกโฉลกกับ S22 แล้วก็ 22 Plus ค่อนข้างมากนะคะประสิทธิภาพเนี่ยดีอย่างเหลือเชื่อ วันนี้เราอยู่กับ Gaming Test นะคะสำหรับตัวของ Samsung Galaxy S22 Series ที่ใช้ Snapdragon 8 Gen 1 นะคะ และเป็น CPU ที่หลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าอยากได้มาหลายปีแล้ว เพราะว่าหลายๆปีใช้ Exynos ขึ้นมา แต่ว่าปีนี้ปุ๊บนะ Exynos ออกรุ่นใหม่กลับอยากลองแต่เท่าที่ดูผลการทดสอบของเมืองนอกนี่ดูเหมือนว่าเขาจะประทับใจ Snapdragon มากกว่านะ ยังไงก็เป็นแค่การทดสอบเมืองนอกเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ยังไม่ได้จับนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปทดสอบนะคะ Gaming Test กับรุ่นนี้ที่คุณต้องเหลือเชื่อมากๆแน่นอนค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。ステップギーク。
โอเค เริ่มต้นนะคะ เราจะดูจากนี่กันเลยนะคะ34 องศานะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่ 34ละอ่ะ33.8ก็34นั่นแหละ จะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยสร้างความประทับใจให้เราเยอะมากนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความร้อนที่พอเราเล่นเนี่ย ควบคุมความร้อนได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ได้เล่นธรรมดานะฮะนดุดเล่น ROV กันแบบเล่นกันแบบเล่นตายไปข้างหนึ่ง แล้วเราพยายามแกล้งมัน แกล้งมันก็คือว่าร้อนสิ คุณต้องร้อนสิอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่ามันไม่ค่อยร้อนนะคะนี่เราสรุปให้ก่อนเลย เพราะว่าเราเนี่ยจะไม่มีเวลาเล่น ROV 1 เกมให้คุณผู้ชมได้ดูแน่ๆ แต่ว่าสิ่งที่เราจะบอกคุณผู้ชมก็คือมาควบคุมความร้อนได้ดีจริงๆนะคะเหลือเชื่อมากๆ และแน่นอนว่า Snapdragon 8 Gen 1 คือชิปเซ็ตที่ลื่นไหลนะคะ โดยไร้ข้อกังขาใดๆนะคะ เราก็จะทำการทดสอบผู้ชมได้ดูกันประมาณนี้นะคะ เริ่มต้นจากเกมปราบเซียนอย่าง Genshin Impact กันดีกว่านะ ในระหว่างที่เขาทำการอัปเดตอีกแล้วนะคะ อัปเดตตลอดเวลา อัปเดตเกม นะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรง Gaming Mode นิดนึงนะคะGaming Mode ของเขาเนี่ยก็จะมีตัวของ Game Booster นะคะที่ให้เราใช้งานกัน แล้วก็มีเรื่องของ Monitoring Temperature นะคะ ก็คือการ monitor ตัวอุณหภูมิของเราไว้นะคะ แล้วก็มีตัวของ Monitoring Memory นะคะ ถ้าเกิดว่า RAM เนี่ยโดน background application ทำงานรบกวนอะไรเงี้ย ก็จะทำการตัดการทำงานพวกนั้นให้นะคะ เพื่อให้มาทำงานที่เกมก่อน เพราะเราเปิดตัวของ priority mode ไว้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นโหมดที่ก็คือทุ่มมาให้เกมก่อนนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะจะมีตัวของ pop up panel นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยขึ้นมาใช้ได้นะคะ ในตรงนี้ เช่นเราอยากจะดู YouTube เรากดปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำการเข้า YouTube เนี่ยให้กับเราเลยแบบนี้นั่นเองนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ ตรงนี้เนี่ยนะคะในการดู YouTube ไป อาจจะดูไปฟังไปแล้วก็เดินเกมตามไปก็ได้ อันนี้ก็ดูสะดวกสบายดีนะคะ มาดูกันต่อนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยมีเบราว์เซอร์ มีการโทรออก มีการจับหน้าจอนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นการ ล็อกไว้นะคะไม่ให้เราโดนปุ่ม อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่กลัวมือลั่น กลัวไปโดน home กลัวไปโดนอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถล็อกจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็นะคะก็จะมีอันนี้เดี๋ยวเราอธิบายอีกหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นการจับหน้าจอ เผื่อว่าเราไม่มีมือว่างพอที่จะไปจับแบบใช้นิ้วกด 2 นิ้วนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ปุ่มนี้นะคะก็คือปุ่มล็อกก็คือคล้ายๆกับเปิดบอร์ดอะอยากเปิดบอร์ดแต่ไม่อยากเปลืองแบตทำยังไงพี่ ลากออกมาปุ๊บใช่ไหมคะ กดปุ่มนี้โป๊ะเรียบร้อย แล้วคราวนี้ตรงด้านล่างจะมี Screen Time Out นะคะ หรือว่าตัวที่จะให้หน้าจอดับเนี่ยนดุจปรับเป็น never เอาไว้ก็คือไม่ให้มันดับเลย หมายถึงว่ามันก็จะเปิดจางๆอยู่แบบนี้แต่ว่ามันไม่ดับเลย ผลก็คือว่าเกมก็จะไม่ถูกปิดไปนะครับ brightness level เนี่ยเลือกได้เลยว่าในตอนที่เราเปิดแบบนี้เราอยากจะให้ความสว่างมีเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้ดูมันอยู่แล้วเราก็เปิด brightness level 1 ไปเลยก็ได้นะคะ เหมือนกันแบบนี้แล้วลากออกมาก็คือจะเป็นการปลดล็อกออกมาในลักษณะประมาณนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับการเขาเรียกว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะของ Samsung นะคะ ก็จะมีการอัดเสียงใช่ไหมแบบไม่มีเสียงจะเอาเสียงเกมอย่างเดียว หรือว่าจะเอาเสียงเราแล้วก็ไมโครโฟนนะคะ ก็ปรับได้จากตรงนี้ทั้งหมด ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะที่เกือบทุกแบรนด์ต้องใส่มา ก็คือพวก game mode ต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกนั่นเองนะคะเกนชินเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเอาแค่ตรงนี้พอนะนดุใช้ gaming phone ก็ร้อนมือแตกละ อันนี้เป็นยังไงบ้างมาดูกัน นะคะ ตอนนี้อุณหภูมินะคะอยู่ที่ 39.6สำหรับตัวหน้าจอ ไอ้หน้า loading ของเกนชินนี่แหละ คือตัวร้อนชั้นดีเลย นะ gaming phone ไปกัน 50 นู่นนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเล่นยังไงนะ ก็ ประมาณ 40 หน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ ไม่เยอะมาก ถ้าเป็นตัว Ultra เนี่ยจะสามารถระบายความร้อนได้ดีมากๆ แล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆเช่นกันนะคะ สืบเนื่องจากตอนแรกนะคะที่เราพูดไปว่าตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีตัวของความร้อนสักเท่าไหร่เนี่ยก็ต่อเมื่อมันไม่ใช่เกมนี้เท่านั้น เกมนี้มันเป็นเกมเผาเครื่องอย่างแท้จริงนะคะ คือไม่ว่าคุณจะใช้รุ่นอะไร gaming phone เอาพัดลมมาเป่าก็แล้ว ระบายความร้อนจากข้างในก็แล้ว ใช้นู่นใช้นี่ก็แล้วเนี่ย gaming phone นี่50 แตกกันหมดนะคะ คือมันร้อนมากเป็นเกมที่แบบควรไปเล่นบนคอมอะแต่เหมือนเอามาทำมือถือให้เราเก็บ quest เก็บอะไรเล่นมากกว่าอะไรเงี้ยเนาะแล้วเป็นเกมเดินมือใช้เวลาเล่นนานนะคะ เปิดบอทไม่ได้ นี่นะคะ ลื่นมาก ใจเย็น นี่เจอน้อง เมดนะดุดนี่ทุบเข้าไปให้นี่ เปิดกาชามาได้นะเว้ยเปิดกาชามาได้นะเว้ยทุบ <laughs> อ๋อมีขวานนะไหวเปล่าพี่ไหวปะล่ะ นะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดตัว FPS ให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนหน้านั้นขออนุญาตซ่อนตัวก่อนเลยนะคะ โอเค อ่ะ เราซ่อนตัวแล้วนะคะ วิธีการเปิด FPS ของ Samsung เนี่ยนะคะ ไปที่ Setting นะคะ แล้วก็ไปที่คำว่า about phone หลังจากนั้นไปที่คำว่า software information นะคะ แล้วก็น่าจะ build number ใช่ กดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมันบอกว่าคุณเป็นนักพัฒนาแล้วนะคะ พอเป็นเสร็จปุ๊บเนี่ย กดออกมา ออกมาปุ๊บจะมีคำว่า developer options เข้าไปตรงนี้นะคะ เลื่อนไปข้างล่างเลยค่ะ เลื่อนไปข้างล่างเลย จะเจอคำว่า GPU watch ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เปิด GPU watch นะคะ เปิดเสร็จ back ออกมา คือมันจะเห็นเลยว่าค่า FPS เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ CPU ใช้เท่าไหร่ GPU load เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ คราวนี้เราก็กลับไปที่เกมเรา ปุ๊บนะคะ คราวนี้นะคะค่า FPS เนี่ยจะอยู่ด้านบนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นได้ละนะคะ ดูเลยว่า FPS อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เรา ปรับตั้งค่าเอาไว้สักครู่นะคะ ต้องกดเพราะฉะนั้นมันจะบังจอเราก็เลยไม่ชอบเปิดนะคะ เพราะมันจะบังหมด เนี่ยนะคะ แล้วก็ตัวกราฟิกส์นะคะโอ้นี่เป็น medium ไว้เนาะ เป็น high แล้วกันสูงสุด มันมี highest ปะ ไม่มีเป็น high โอเค ตึ๊ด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 เป็น highest สูงสุดทั้งหมดนะคะ ตึ๊ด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 แล้วก็ FPS นี่ไปที่ 60 โอเค หลังจากนั้นเราปิด นะคะ อันนี้คือถ้าเปิดกราฟิกสูงเนี่ยจะเห็นว่า frame rate จะตกลงมานิดนึงนะคะ จาก 60 กว่าๆเนี่ยจะเหลือประมาณสัก 50 กว่าๆหน่อยๆนะคะ เวลาเราตีเนี่ยคุณก็ดูได้นะคะจากกราฟิกตรงนี้เลยว่าเป็นยังไงบ้าง บอกว่าดีเปิดไปแล้วเด้อ ลื่นไหลดีนะคะ เวลาเปลี่ยนเวลาอะไรก็โอเคนะฮะด้วยความที่แบบมันประมาณนี้ คราวนี้ปกติถ้าเป็นเครื่องปกตินะ เล่นมาแค่นี้ก็ต้องร้อนจัดมากแล้ว บวกกับความร้อนบนมือเราอีกนะก็จะยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่นะฮะอันนี้ก็ความร้อนอยู่ที่ 40 องศานะฮะซึ่งอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปแหละว่า คือตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่ระบายความร้อนได้อย่างยอดเยี่ยมจนน่าเหลือเชื่อมากๆว่าเฮ้ย มันไม่ร้อนขนาดที่เราคิดเอาไว้ในหัวตอนแรก คือเราคิดเอาไว้ในหัวตอนแรกเนี่ยยังไงก็จะต้องร้อนกว่านี้นะฮะแต่ตัวนี้กลับไม่รู้สึกร้อนขนาดนั้นนะคะ คือเราจำเป็นจะต้อง drop แสงหน้าจอลงนิดนึงนะฮะ คือถ้าเพิ่มเนี่ยมันจะไม่มีขึ้นๆแล้วเห็นไหมแต่ว่ามันจะสว่างตาคุณผู้ชมไปหรือเปล่า นิดนึงแล้วกันเนาะนี่นะคะ ก็คือแบบ นี่ frame rate ตกแล้วตกแล้วนะคะทำไมตกล่ะ ลูก ลงมาแล้วนะลงมาแล้วเมื่อกี้ไปอยู่บนน้ำเหรออยู่บนน้ำแล้ว frame rate ตกเหรอ <laughs> เป็นจังหวะมากกว่า เป็นจังหวะมากกว่านะฮะนี่ก็จะกลับมาที่ 50 กว่าๆแล้ว แต่จริงๆตัวน้องเขาค่อนข้างจะ เคลื่อนไหวช้าอยู่แล้วนะคะ ด้วยความร้อนด้วย frame rate ประมาณเนี้ย นะอย่างที่เราพูดไปเลยว่าถ้าไม่ใช่เกมนี้นะ แบบเกมอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกมนี้เนี่ยจะค่อนข้างดีมากนะคะแต่ถ้าเป็นเกมนี้มันอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะมีการทำให้เครื่องร้อนไปนิดนึงนะคะโอเคคราวนี้เราทำการดูแล้วนี่ก็คือมันดูได้ยันตอนที่เราปัดหน้าจอ ตัวนี้เป็นของ Adaptive Refresh Rate นะคะจะเห็นได้ว่าตัว ของหน้าจอเนี่ยมันจะสามารถบอกได้ว่าตอนนี้เราควรจะใช้ FPS อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะอย่างนี้ใช้ 20 ใช้ 16 ใช้อะไรเงี้ยเพื่อประหยัดแบตเตอรี่อยู่เฉยๆมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็น 120 ใช่ไหม อะไรแบบเนี้ยนะคะอันนี้มันมีเส้นๆด้วย FPS ก็จะเปลี่ยนไปตามไอ้เส้นๆข้างบนได้อีกนะถ้าไม่มีเนี่ยบางทีมันก็อาจจะน้อยกว่านี้ได้โอเคไหมอ่ะเราไปต่อที่เกมอื่นบ้างนะคะตอนนี้ก็เล่นมาสักพักนึงแล้วก็จะเห็นว่าตัว ความร้อนนะคะก็อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปแหละว่า มันลดลงเร็วมากๆนะฮะเดี๋ยว38แล้วแล้วก็ไม่ค่อยร้อนจริงๆนะนี่อยู่ตรงไฟนะนี่ก็ไฟนะไฟทั้งนั้นนะคะ ขนาดคนยังร้อนอะแต่ว่ามือถือนี่ถือว่าโอเคมากๆแล้วก็ความร้อนเนี่ยมันไม่ได้เผาข้างเครื่องออกมาแบบ อย่างเงี้ยเรารู้สึกดีมากๆเลยเอาละคุณผู้ชมเราจะไปที่PUBG นะคุณผู้ชมอีกเกมหนึ่งที่ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยอยากให้มันไหลลื่นเพราะหลายๆคนเนี่ยจะติดเกมนี้กันนะแต่เราไม่ค่อยติดเกมนี้นะบอกไว้ก่อน นะคะกราฟิกนะคะก็เปิดเป็น frame rate นะคะ Extreme แล้วก็ตัวกราฟิกเนี่ยเปิดเป็นระดับ HDR เอาไว้นะคะตัว UHD เนี่ยยังไม่ได้นะคะก็คือจะได้ประมาณนี้ก่อนคราวนี้ frame rate จะอยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไงนี่ก็ต้องบอกเลยว่าดูนี้แล้วคราวนี้เราก็จะไม่เห็น map ด้วยเพราะมันบัง นะคะเศร้าใจมาก ทีนี้มันเปิดให้มันโปร่งแสงได้นะ แต่โอเคเอาไว้เห็นกันชัดๆมาละลื่นไหม flow ไหม flow นะ flow นะ60 เฟรม flow มาก นะฮะก็ไหลลื่นดีนะฮะแล้วก็ ชอบด้วยถนัดมือมากรุ่นนี้ ถนัดมือเลยเพราะว่าตัวจอไม่ใหญ่เกินไปนะ 6.1 นิ้วหลายๆคนทวินหากันแต่ถามว่าเราเล่นเกมเล็กไปหน่อยไหมนิดนึง นิดนึงแต่ถามว่าจับถือง่ายดีคล่องตัวนะฮะหลายๆคนอยากได้มือถือคล่องตัวกัน
The blue team has scored for the first time.
โอ้โห โอ้โห โอ้โหยังไงพี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Expired!
เฮ้อ ใจเย็นไอ้หนู โหเอ้ยเราใส่ยิงตัวนี้ตายตัวนึงก็มายุ่งปะท่อ ฉันไม่ยอมหรอกนะ เล่นจากตรงนี้ไม่เจอเล่นจากตรงนี้ไอ้นี่ไงนี่ไงอุ้ยกดไม่โดนกดไม่โดน ฉันโง่เนี่ยแล้วเรามองจอแล้วเรากดไม่โดนอ่ะคือเราจะตั้งใจมองมือถือแล้วเดี๋ยวก็หลุดโฟกัสมันไม่ชัดอีกไงเราก็อยากให้ ทุกคนดูชัดที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้เดี๋ยวเราโฟกัสไปที่ตัว FPS ให้ดีกว่าเพิ่งนะ โอ้ยอย่าเพิ่งยิงเซ่ ฉันทำงานอยู่นะ ฝั่งตรงข้ามบอกแล้วไง ได้เลยน้อง พี่มีของมาฝาก เฮ้ย เฮ้ย
Killing spree for the red team!
ใคร killing spree อะไรไป ฉัน นี่บ้านใครเนี่ยบ้านตัวเองปะเนี่ย ชีวิตฉันอยู่บ้านตัวเองมิน่าไม่เจอใครเลย แผนที่ก็เอาอยู่ขวามือนู่นว่ะ มา อมตะแล้วไงอมตะแล้วไงขอโทษ อมตะแล้วไง เอ้ยยิงเพื่อนเหรอยิงเพื่อนเหรอ ยิงเพื่อนตัวเองอะไรของฉันเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่านี่จะเห็นว่า frame rate นี่ไม่ตกเลยนะคะก็คือนิ่งมาก อะไรไม่ซูมแล้วตอนเนี้ย ไม่ถนัดเว้ย ไอ้ทำไมเรากดอะไรไม่โดนเลยเราโง่อะ เราจะไม่มองจอใหญ่แล้วนะแล้วเรากลัวหลุดโฟกัสมากเลยรู้ป่ะเรานี่แบบ ยอมเป็น noob ในสายตาทุกคน เพื่อให้กล้องพยายามไม่หลุดโฟกัสที่สุด ยิงเก่ง ยิงเก่ง เออ มาดิ ช่างละช่างคนดูแล้ว <laughs> frame rate ไอ้หลุดโฟกัสไม่หลุดไม่รู้แล้วนะไม่ได้คนดูต้องมาก่อนอันดับหนึ่งเอ้ยอย่าลุมดิโอ้โห ตายอ่ะเอาเป็นว่าจะเห็นว่า frame rate เนี่ย ไม่ตกเลยนะฮะแล้วก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆส่วนในเรื่องของความร้อนเนี่ยนะคะก็มีอยู่แล้วมันไม่มีมันโกหกแน่นะคะแต่ว่าเห็นไหม แต่ตัวเลขมันโกหกไม่ได้เห็นไหม ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเลขมันประมาณ40องศานะคะเย็นกว่า gaming phone ซะอีกนะคะโกหกไม่ได้ อันนี้มันโกหกไม่ได้ตัวเลขมันล็อกมาเลยว่าต้องเป็นเลขนี้นะคะคือจอรุ่นนี้มันสว่างมากนะคือเปิดแบบน้อยมากๆก็ยังสว่าง โอเค อ่ะ Genshin ไปละ PUBG ไปแล้วนะคะก็เห็นว่าไหลลื่นมากเอาเกมนี้ยัง error อยู่ยังไม่ได้แล้วก็ Seven Knights นะคะก็คือตอนนี้ Snapdragon 8 Gen 1 เหมือนจะเปิด Seven Knights 2 ไม่ได้สักรุ่นเลยนะคะสักรุ่นเดียวเลยที่เราลองมาก็คือยังไม่ได้เลยสักรุ่นเดียว โอเคเดี๋ยวเราไปเกมแข่งรถอีกเกมหนึ่งนะคะที่เราเคยทดสอบไปแล้วครั้งหนึ่ง สำหรับเกมนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เราชอบนะเรารู้สึกว่ามันเหมือน Gran Turismo นะคะสำหรับใครที่ไม่เคยดูก็สามารถย้อนไปดูได้นะคะใน Poco X4 Pro 5G นะฮะก็จะเป็น เกมที่ดูแนวสมจริงอ่ะดู real นะดูสมจริงดูแบบ มัน Gran Turismo อ่ะมันสวยอ่ะรู้สึกว่าโอ้โหในมือถือเกมมือถือมันมาไกลนะ Codemaster Racing ฉันจะทำเสียงตื่นเต้นทำไมเนี่ย เดี๋ยวรอเกมมาเลยแล้วกันเนาะเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะคะที่ ในตัวของกราฟิกต่างๆเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมอันนี้คือการแค่เราแบบดูรถเฉยๆนะเพื่อที่จะแบบไปแข่งอะไรเงี้ยเขาก็ให้เราเข้ามาดูรถได้นะคะ ก็คือเจ๋งมากนี่มีของ Primus นะคะอีกที่หนึ่งนะแล้วก็ดูรถได้นะคะ default ไปละนะเดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมผู้ชมได้ดูกันก็ถ้าใครซีเรียสเรื่อง FPS เนี่ยก็สามารถดูได้จาก ตรงมุมนี้ได้เลยนะคะก็จะมีหลุดๆบ้างนะนิดหน่อยโฟกัส70 60 70ตอนแรกเกมเนี้ยตอนแรกนะที่เราโหลดมา มันได้แค่30เฟรม ตอนนี้มันเหมือนมันเป็น60เฟรมละนะฮะกลับเข้าสู่สนามอีกรอบนะคุณผู้ชมก็อันนี้ก็จะเป็นฉากที่เป็น career นะคะคือเกมนี้เรายังเล่นไปไม่ถึงไหนเพราะว่า เราเนี่ยเพิ่งโหลดมานะแล้วก็แบบโหกราฟิกดีมากก็เลยมาแนะนำให้คุณได้ดูกันเห็นไหมเวลาแข่งมันแบบ30หน่อยๆ30 31อะไรมั้งไม่รู้ เหมือนมันล็อกไว้แค่30อะตอนแข่งอะแต่ว่าข้างนอกมันได้60นะ มีอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะต้องรอดูว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรด้วยเนาะ ดูรถดิสวยมากเห็นป่ะรถคันข้างๆนั้นก็สวยมากๆนะฮะเรารู้สึกว่าแบบโหมันเป็นเกมที่ดูดีอะ เบรกนะลูกเบรกนะลูก คนเราต้องเบรกบ้างนะขับรถเนี่ยอันนี้ก็ชนจัง เป็นไงข้างหน้าโค้งหักศอกรัศมีแคบอุบกดผิด ย้อนได้ย้อนได้ จะได้ตรงไหนตรงนั้นเอาตรงนี้ตรงนี้ลูก เอาไหมลูก รัศมีแคบรัศมีแคบ โหแล้วมันสั่นๆเนี่ยนะเวลามันกึกกึกกึกอะเวลามันแบบเราวิ่งออกนอกเลนอะไรเงี้ยเครื่องก็จะสั่นเงี้ย เอาละยังอ่อนอยู่ นะฮะ อันนี้ก็ดูสีน้ำเงินนะคะ CPU นะคะแต่เหมือนเกมนี้จะใช้ไม่ใช่เกมนี้สิเครื่องนี้จะใช้ค่า CPU เยอะกว่าแต่เป็นเพราะโปรแกรมอื่นที่จะดูเราไม่มีนะเรามีโปรแกรมเดียวให้ดูดังนั้นโค้งหักศอกรัศมีแคบต้องกดอย่างนี้ เบรกก่อนเลยอย่างแรกเบรกก่อนเลย นี่เห็นไหม smooth นะ smooth มากรถ Audi ของเรา เบรกหน่อยลูก ไอ้หมุนไปแล้วคันนึง ขอให้ปลอดภัยนะนาย มีการอวยพรด้วยตัวเองยังตัวไม่รอดเลย ยังโค้งไม่เก่งนะ เห็นไหมว่ามันแบบ smooth มากนะคะแล้วก็เนี่ยมัวแต่มองจอเนี่ย smooth มากนะคะแล้วก็เล่นดีมาก กราฟิกดีมากนะเกมเนี้ย เราว่าเราชอบมากกว่า Asphalt นะแต่เดี๋ยวต้องโอ <laughs> ย้อน <laughs> อ่ะคือเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมเรื่องไหลลื่นเนี่ยไหลลื่นแน่ๆนะคะ 100% แล้วก็เรื่องความร้อนเนี่ยเรารับประกันเลยว่ามันจะไม่เกิน40นิดๆแน่นอนเนี่ยเห็นไหมมันโกหกอะไรไม่ได้คุณผู้ชมตัวเลขมันฟ้องอยู่เนี่ยใน38ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นไหมมันโกหกกันไม่ได้ความร้อนเนี่ยถือว่าไม่เยอะอย่างที่คิดมันจะไปเยอะตอนเดียวตอนที่เราใช้กล้องอันนั้นนะความร้อนจะขึ้นค่อนข้างเร็วมากนะคะนี่เป็นตัว Ultra เนี่ย ดีกว่านี้นะแล้วความร้อนของเขาเนี่ยดีมากตรงที่ว่ามันไม่ทะลุออกมาด้านข้างสักเท่าไหร่นะตรงขอบเนี่ยมันไม่รู้สึกร้อนมากขนาดนั้นถือว่าเป็นรอบที่ซัมซุงทำการบ้านมาดีมากในเรื่องของเกม เราชอบมากประทับใจมากสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นวันนี้ทุกคนคงจะได้เห็นแล้วว่าเขาทำได้ดีขนาดไหนอ่ะก็ทิ้งไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับ Galaxy S22 Series ใครที่อยากได้เนี่ยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นหนึ่งในคลิปที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วกันเพราะเราบอกได้เลยว่าเราเล่นเกมบน S22 Series นะจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่น Plus หรือว่ารุ่น Ultra ก็ตามแต่คือดีมากนะความร้อนดีมากคือแบบไม่ร้อนจัดเลยทีเดียวนะควบคุมความร้อนได้อย่างยอดเยี่ยมและรุ่นนี้นะตัว S22 นะคุณผู้ชมมันเล็กกระทัดรัดกระชับมือมากใครอยากได้แนวนี้ ลองดูค่ะ เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ไม่โฟกัสด้วย โอยาสุมิค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ